สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี FC สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยครับ มาครับ จากที่ย้ายพวกรถดำพวกอะไรแล้ว เราจะมาลองแมคโครคันนี้ครับ ช่างทอน คันนี้เขาบอกเขาจอดกี่ปีแล้วเนี่ย ฮะ คันนี้เขาบอกเขาจอดกี่ปีแล้ว
ประมาณ4 ปีนี่ครับ
จอด4 ปี แล้วมันจะติดไหมครับ ช่างทอนครับ <laughs> ช่างทอนชอบรถลักษณะนี้ครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ช่างทอนลองดูครับ ว่ามันจะติดไหมนะฮะ ก็ วันนี้ครับ ตัวนี้เป็นเจ้ามือด้วนนะครับ เนี่ยครับ ทั้งมือทั้งกระบอก ไม่มีเลย <coughs> เดี๋ยวมาลองดูกันครับ ช่างทอนกับช่างอาร์ตเช่นเคยนะฮะ ว่ามันจะทำงานได้ไหมมันจะเป็นยังไงนะฮะ มาดูครับ นะ เอาครับ เดี๋ยวผมพาดู ตัวเดินเต็มนะครับ โซ่โอ้โซ่สวยเถอะวะ ช่างทอน โซ่กับใบสวยมากเลยอะ เครื่องเป็นเครื่องตัวไหนเนี่ย เดี๋ยวจะพึ่งนะช่างอาร์ตนะขอพา FC เราเดินดูก่อน ช่างอาร์ตอย่าพึ่งนะครับ อึ๊บ โอ้แบตเตอรี่มีด้วย เฮ้ยตัวนี้ว่าแม่นรุ่นหาหนูท่อน ฮะ หัวใจมันรุ่นหาเลยนี่แม่นบ่วะ ก็บ่เก่งเรื่องไมโครก็บ่แน่แล้ววะ
D95L ขีดหนึ่งกับหลุดหนึ่ง
เฮ้ยบ่แม่นรุ่นหนึ่งดอกนี่ รุ่นไหนมื้อนี้บ่รู้จัก <laughs> แต่ว่าดูแล้วเบื้องต้นก็รุ่น3นะฮะอ่ะโอเคครับตัวนี้เป็นเครื่อง
รุ่น3นี่แหละ
6D95 ใช่ไหมครับช่างทอนครับ มันจะติดไหมเนี่ย
ไม่เหลือ
ฮะ ไอ้ที่ไม่เหลือนี่คืออะไรครับช่างทอนครับ
<laughs> มี
<laughs> เอาช่างอาร์ตลองดิมันจะติดไหม เอา เดี๋ยวเราดูน้ำมันเครื่องยัง
ดูแล้ว
ดูแล้ว
เดี๋ยวดูน้ำก่อนครับ
ดูน้ำก่อนครับช่างอาร์ตครับ ช่างทอนดูมะน้ำก่อนนะครับมาเปิดดูมะน้ำก่อนเร็ว
เครื่อง
น้ำมันเครื่องมีใช่ไหม ดูมะน้ำก่อนครับ
ว้าว น้ำไม่มีสัก
น้ำแห้งขอล่อ เอาน้ำมาเติมนะ อัดบัดเอาน้ำมาเติมเร็วเอางี้ สตาร์ทเบื้องต้นก่อนไหมโอ้เร็วๆเติมไปเลยฮะมันแบตเตอรี่เบิดเนาะ
ได้ แม่
ฮะแบตเตอรี่เบิดไอ้ว่ามันเป็นตาติดอยู่เนี่ย จอดโดนบันไดกระซังแต่เครื่องสภาพนี่มันน่าจะติดเนี่ย อ่ะดูครับมา ทางชาติเอาน้ำมาส่งนะครับ ตัวนี้เป็นมุมกว้างนะนี่นะครับเป็นลานที่ผม วันนี้ครับน้องชายมาจะย้ายคันนี้ย้ายคันนี้ แล้วก็ย้าย10 ล้อน้ำแล้วก็ย้ายรถเทรลเลอร์นะครับ อ่ะค่อยๆเติมนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาดูด้านรอบด้านข้างเนาะ ว่าตัวนี้มันรุ่นไหนอะรุ่น3มันใช่เหรอ ช่างทอน อ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะครับเพราะว่าเราไม่เก่งเรื่องแมคโครนะฮะ แต่เบื้องต้นก็น่าจะรุ่น3แหละเขาบอกเขาจอดมา4 ปีแล้วนะครับเนี่ยอึ๊บ เนี่ยเขาบอกเขาจอดมา4 ปีแล้วนะ เนี่ยครับ เนี่ยว่าแล้วครับสร้างทอนครับ ผมบอกแล้วครับรุ่น5ครับ ใช่ครับ 200-5 ครับนี่นะฮะ PC 200-5Z นะครับตัวนี้ครับ เพราะว่าหัวใจมันไม่ใช่หัวใจรุ่น3อ่ะช่างทอน โซ่สวยฮะโซ่สวยสองข้างเลยนะเบื้องต้นนะ มาดูครับ ว่าจะเป็นยังไง ดูครับดูฝั่งนี้ ดูฝั่งนี้นะครับโอ้สวยสองข้างเลย โซ่ฝั่งนี้เปลี่ยนใหม่ด้วยช่างทอนครับ โซ่ใหม่ครับเปลี่ยนใหม่ครับ โอเครู้เรื่องนะฮะ ดูครับช่างอาร์ตจะโชว์ฝีมือครับการขับ คันนี้ครับช่างอาร์ตจะโชว์นะฮะคันนี้ โอ้ เดี๋ยวดูครับดู สาดยาวกันครับช่างทอนเติมน้ำก่อนต่อครับ ช่างทอนเติมน้ำแล้วใช่ไหม ช่างอาร์ตลองดิขึ้นไปแล้วครับ ลองดูว่าครั้งเดียวมันจะติดไหมจอดมา4 ปีอ่ะเจ้าของเขาบอกอ่ะ ดูครับ จอดมาแล้ว4 ปีแต่ผมว่าไม่เกินความสามารถช่างทอนนะ เอา ถ้ามันขยับนะ มันคือมีซีรีส์จังสั้นล่ะ มันจะไม่ได้ช่างทอนดูดิดูดีๆดิ มันจะไม่ได้ต่อตรงเหรอแบบนี้ ดูสิช่างทอนครับ มันเข้าไหม
บ่เขาเล่นบ่ ขึ้นบ่ เกี่ยวต้นแล้ว
ฮะ จี้เอาอ่ะจี้ใดเอาเดี๋ยวช่างทอนจี้ใดนะครับ มีสายจี้ไหมอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นข้างบนดีกว่าไป อึ๊บ มาครับ เดี๋ยวช่างทอนจะจี้ตรงนะครับ นี่ทำงานได้ไหม
อ้าวคุณแจ๊คใช่ไหม
สวัสดีครับ เดี๋ยวคุยกับเจ้าของเขาก่อนเนาะมาต่อครับเมื่อกี้เจ้าของเขาเข้ามาผมเลยคุยกับเจ้าของเขาก่อน ช่างทอนจะจี้ตรงเลยครับทีนี้ มาดูครับ ถึงไหม สายบ่ได้
บัด ยืมไฟเลย
บัตต่อไฟใหม่ดิ ถึงรุ่นป่านนี้ให้โว้ร้อนๆรถ ดูครับ ช่างทอนจะต่อสายใหม่นะเอาแบบ สัตว์ยาวกันไปเลยนะครับเอาแบบดูจริงๆอ่ะ ติดได้ก็คือติดได้ติดไม่ได้ก็คือ ติดไม่ได้ครับ <laughs> เอาแบบจริงๆกันไปเลยอ่ะ ดูครับ ว่ามันจะเป็นยังไงครับตัวนี้ เอามา จี้ครับช่างทอนครับ
ไฟไม่เข้า
ฮะ
ไฟไม่เข้า
ไฟไม่เข้าอ้าว นี่มาไล่หาอีกเนาะบัดนี้มาเสียเวลาเลยบัดนี้ <laughs> ช่างทอนสายหน้านะครับ เอาดูสิช่างทอนจะเอายังไงไปยังไง ไล่ระบบสายไฟเบื้องต้นก่อน ไอ้ว่าจะได้มาตั้งขัวอยู่พี่ไม่เด้
ไฟบ่เข้า
ฮะไฟไม่มาเอาแบตเตอรี่มาปวดตกเลย
เอาพี่
เอาแบตเตอรี่มาอ่ะ เดี๋ยวเราจะใช้วิธีนี้นะครับเอาแบบต่อตรงเอาแบตเตอรี่ตั้งข้างหลังเนี่ย แล้วก็ต่อตรงลงไปไดสตาร์ทเลยไม่ต้องให้ไปผ่านตัวรถนะครับเอาสูตรใหม่ทีนี้อ่ะเปลี่ยนใหม่ครับผม ต่อครับมา หน้างานเป็นอย่างนี้เราก็ต้องทำอย่างนี้แหละครับ
มีใส่ลง
ช่างทอนบอกว่ารถมันจอดนานนะครับขั้วแบตเตอรี่อยู่ช่วงเนี้ย อาจจะ ขึ้นสนิมแล้วไฟมันก็เลยไม่มาครับ แต่ช่างทอนจะเอาแบบ ตรงๆเลยจะเป็นยังไงครับ
ใส่ ไม่ได้บวก ไม่ได้บวก เนี่ย
อย่าต่อผิดได้มันแตกใส่ตาสู้เลย
สีเดียวนะ ใส่ออกเลยเที่ยวเลย บกใส่ออกเลย
ช่างทอนมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เครื่อง
ไม่ตอบครับช่างทอนไม่ตอบ <laughs> เพราะมันจอดโดนจอด4 ปีแต่เพื่อนก็บอกว่ามันเฮ็ดงานอยู่ปกติได้ล่ะ
เนี่ย
ถ้าเสื้อไอ้บอกว่าถ้าจอดอยู่ป่าหญ้านี่หญ้าขึ้นท่วมเลยนี่ดิอันนี้มันจอดอยู่ลานปูนซื่อๆ
ทุกขั้นครับ ใส่งานได้มั้ย
<laughs> ถามเจ้าของเขาก็บอกใช้งานได้หมดทุกคันครับที่เท่าที่ทางตอนทำมาครับ
ขี่ นะ
ได้ไหม แต่ถ้ามันติดได้ทำงานได้เราต้อง ใช้คือเอาดีๆได้ตอนแน่นๆเพราะวันจะได้ขับยกของอ่ะ ทำง่าย
ไม่กดกุญแจอยู่คัน
กุญแจอยู่ขั้นหน่อย อ๋อ อุปกรณ์มีอยู่แต่อยู่อีกขั้นหนึ่งยังมาบ่ถึง
ยัง
<laughs>
เสียงก็พอดังแล้ว
หยอดน้ำมันจังหน่อยอ่ะ สาดยาวครับการทำงานแบบหน้างานแบบสดๆนะครับ ให้มันทำงานได้ก่อนค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งครับว่าจะเอายังไง อาจจะอาตีลงไป ตอกลงไปแล้วครับ มา เอาช่างทอนลองตึกตึกดิ
เยอะ
ขันออกไปขันออกมุนเขาเพียงนั้น นี่เหยียบก้อนบ่
3 เจ็ด13
กุญแจเบอร์13กว่าพี่อยู่ขั้นพุ่นหมด
4 4
อยู่ขั้นพุ่นหมดมันบ่
แม่ไม่ได้ 3
เอา เดี๋ยวลองดูก่อน ให้มันขยับก่อนตอนนั่งทอยเสีย
เต็มนาน
ดูครับ สายลบช่างอาร์ตจะเหยียบครับทีนี้เอาครับเอายังไงก็เอาครับ เอาลองดูสิ จึก ขอแค่จึกให้เนี่ยนะ ช่างทอนมุดแล้วครับ ขยับแล้วครับขยับแล้ว ที่แน่ๆก็ขยับครับได้ยินเสียงขยับนะครับไฟแช็กมาแล้วครับ ที่แน่ๆก็ได้สตาร์ททำงานนะช่างทอนเนาะ อุ่นใจมาหนึ่งขั้นครับ ไอ้เรื่องติดไม่ติดในอีกเรื่องหนึ่งครับ แต่ได้สตาร์ททำงานแล้วนะฮะ มา เอาช่างอาร์ต สายบวกครับ
โอ้ยหัวสัก
<laughs> หัวสักกระเทียมกิน
เอา
เอาเหยียบช่างอาร์ต
เส้นเต็มนี้เลยได้โลด นะ
เอาคือออนเถอะวะ ไอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ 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 แต่ที่แน่ๆครับแต่ที่แน่ๆมันติดแล้ว เอามา เอาช่างอาร์ตลองดูดิ นี่นะครับบายช่างทอนครับจอดนานแค่ไหนก็มีวิธีครับ มันไม่ใช่เรื่องยากครับสำหรับคนที่เขารู้เนาะ เครื่องขึ้นรวมแต่ท่อน ฮะ เอาเลยเร็ว อยากน้ำมันใส่นะ อ่ะช่างทอนดันน้ำมันเข้าครับ เร่งยังน้อย เอาจะเป็นยังไงต่อไปครับทีนี้ เอาไม่เป็นไรครับดับก่อน แต่ที่แน่ๆก็ติดแล้วอ่ะ
ลองโยกดึงให้มันเคลื่อน
เดี๋ยวให้เขา ทำคันเร่งครับขยับคันเร่งได้แล้วครับขยับคันเร่งได้แล้ว
ดึงมาพี่พ่อ นะเหยียบไหม
เหยียบใหม่ครับทีนี้ มันดู <laughs> ควันมันเยอะ ว่ามันเครื่องรวมกับแม่นไว้บ่ได้ติดโดนเนาะ คราบเขม่าครับน้ำมันมันไหลสิดอกเดี๋ยวก็หายครับแบบเนี้ย ไม่น่ามีปัญหานะ ช่างอาร์ตเหยียบ <laughs> กดเอาก็ได้ดอก เอาเหยียบสองขาเลยทีนี้เอา มันเคลื่อนแล้วช่างอาร์ตไปเร่งเลย โอ้ปั๊มกำมะนามันคือดีเถอะวะ ช่างอาร์ตเร่งแล้วครับ เอาโย แบบนี้เป็นเรื่องครับ เป็นเรื่องแล้วทีนี้ ไม่ต้องห่วงครับ บอกแล้วครับบายช่างทอนครับ จอดนานแค่ไหนขอแค่บอกว่าเคยทำงานได้มันต้องทำงานได้ครับ เจ้าของเขาบอกจอดมา4 ปีครับคันนี้ เอาดูดิไอ้ด้วนของเราจะทำงานได้ไหม เอาช่างอาร์ตขยับหน่อย น้ำมันไฮดรอลิกเหรอ ปล่อยก่อนปล่อยก่อนให้มันวิ่งก่อน น้ำมันไฮดรอลิกมีบ่เดี๋ยวนี้ น้ำมันไฮดรอลิกมีบ่ ฮะ น้ำมันอยู่รถหน่อยบ่ไฮดรอลิกหน่อย แต่ที่แน่ๆมันติดแล้วอ่ะ ควันเริ่มหายแล้วครับเห็นไหมครับ ควันเริ่มจะหายแล้วนะ บอเป็นหยัง มือนี้บ่ติดมืออื่นเดี๋ยวเอาน้ำมันมาเติม ดูครับ ช่างทอนลองดิ เหยียบอีกแล้วครับเอา บัด ไปเหยียบซอยเขาดูทอนลองครับ
บักกี้นั่นก็ได้
บัดจี้ก็ได้ เอาไป ครับเราอีกครั้งหนึ่งครับ ทำไงได้ครับหน้างานมันเป็นแบบนี้ อ๋อจะได้เป็น เอาช่างอาร์ตก็เหยียบครับเหยียบสองข้างแล้วทีนี้ เอา กดเอาก็ได้มั้งอาร์ต กดเอาก็ได้เอา เอาช่างทอนลองเร่งหน่อย เอา กลัวแล้วครับผลักลงแล้วครับช่างอาร์ตครับ <laughs> ได้ไหมทำงานได้ไหม ขอแค่ เอาแล้วครับเจ้าด้วนทำงานแล้วครับ บ่ได้เอาตัวตัดน้ำมันลง โอเคแต่ที่แน่ๆเริ่มทำงานแล้วครับ <laughs> โอเคเอาใหม่ครับทีนี้ อาร์ตถ้ามันขยับแล้วเดินเลยเด้อ ช่างทอนดูใหม่ครับทีนี้ สาดสดนะเนี่ยเอาเป็นคอนเทนต์ที่แบบลองเลยอะครับ เอาแบบสาดสดกันไปเลย เสียงเครื่องสุดยอด อ่ะเดินหน้าดิเดินหน้าดิ เป็นเรื่องครับ คุณจะจอดนานแค่ไหนก็ช่างครับ เป็นเรื่องแล้วครับเป็นเรื่องแล้วครับ แต่ก็ถือว่าโอเคอ่ะมันเดินหน้าถอยหลังได้อยู่อ่ะ ที่แน่ๆมาแล้วครับ มาแล้วเท่าไหร่เนี่ย2 เมตร2 เมตร <laughs> มาแล้ว2 เมตรครับ มันกับท่านได้นี่ปันไดละเนาะ
เอาหมุนมาคำ เบี้ยงเอาเลย เดี๋ยวมา เอาเลย
เอาอีกครั้งครับ
คอยยื้อ
เร่งเลี่ยงไปก่อนแม้จะเร่งทีเดียวอืดอืดอืดขึ้นไปเรื่อยๆเร่งเครื่องซอยหลายๆเลย เอาทำไมหายทีนี้
เอาอยู่นี่มาหรอ
เอา <laughs> ลงมา
เปิดบอกกันป่ะ
เดี๋ยวครับช่างทอนบอกกำลังคุยกับช่างอาร์ตเราจะทำยังไง เอา เร่งเครื่องอีกเร่งเครื่องอีก ท่านเร่งเครื่องอีก รถมันจอดนานรอบมันต่ำมันไม่ได้อ่ะ แต่ที่แน่ๆก็ติดได้แล้วครับ ไฮดรอลิกไม่มี ไฮดรอลิกไม่มีครับ แต่ที่แน่ๆทำงานได้อ่ะ แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว อ่ะ พอน อ่ะ แต่ที่แน่ๆก็ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาว่ากันอีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเอาไฮดรอลิกเอาอะไรมาเติมให้มันเรียบร้อยนะแล้วเรามาดูกันว่ามันจะทำงานได้แบบ สนิทไหมนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไฮดรอลิกมาเติมให้มันเรียบร้อยครับ เนี่ยครับช่างอาร์ตเดินแล้วครับผมว่าไม่พลาดหรอกแบบเนี้ย ไฮดรอลิกหน่อยเห็นปะ ไม่เป็นไรโอเครู้เรื่องโอเคเอางี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเอาน้ำมันไฮดรอลิกมาเติมให้มัน ชัดเจนกว่านี้ครับผม เอาลงสักทีล่ะ ไว้แต่ว่ามันดีเด่นบ่โหลดอ่ะ โหลดแล้วอ่ะ <laughs> โหลดแล้ว <laughs> ฮะ บ่ไปแล้วน้ำมันไฮดรอลิกบ่มีเนาะ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาน้ำมันไฮดรอลิกมาเติมแล้วค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งครับผมโอเคครับพอดีไปค้นในห้องอ่ะเราไปเจอน้ำมันไฮดรอลิกได้แล้วครับได้แล้วทีนี้ ครับสรุปน้ำมันไฮดรอลิกน้อยจริงๆครับทีนี้ เริ่มได้แล้วครับเริ่มได้แล้วครับ กำลังไล่น้ำมันอยู่ครับ แบบนี้รู้เรื่องฮะ เดินหน้าถอยหลังให้โซ่มันคลายตัวก่อนครับ รถมันจอดนานอ่ะ เนี่ยรู้เรื่องครับ เดี๋ยวให้ช่างอาร์ตเดินหน้าถอยหลังเริ่มได้แล้วครับ เริ่มได้แล้วครับ อาร์ตถอยไปเก็บที่เดิม ไปแล้วครับ เรียบร้อย สรุปก็คือจะยังไงเราก็ทำงานได้ฮะ ช่างทอนกับช่างอาร์ตจัดให้ครับ หมุนรวยๆ เรียบร้อยรู้เรื่องครับแบบเนี้ย โอเค ครับ แบบนี้โอเคเลยฮะเดี๋ยวไปเอาให้ครับ โอเคครับ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย วุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะครับ 0879519226 0956643826 นะครับ ID Line ผมนะ ตัว B กับตัว T 8513 ย้ำนะครับ BT 8513 นะครับผม ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้กันนะครับ ขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับ